ขอนำเสนอวันนี้ เด็กชายมีตัง
Don't steal.
เด็กชายมีตัง
วาวารู้จักแมวนี่ปะสงสารคนไร้บ้านด้วยครับ Please, bro. Can I taste one?
โอ้โห พี่น้องค่ะ เผลอเป็นไม่ได้ค่ะ
Please, I love.
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะคะ
Yeah.
เอฟ ซี ช่องมีตังนับตัง ถุงเงินถุงทองนะคะ
I want a soft one.
แม่บ้าวหันษาจ้า
It have no
พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อ
big
งลอยออกมา
big one.
เพิ่นก็สิมานอนเล่นอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
With เนื้อ
เอ้า จอบเพิ่นตื่นพุ่นล่ะค่ะเนี่ย
Please. I'm hungry.
แต่สร้างหลาย
Thank you.
คนนุ่มจังเลย คนมีตังนุ่มจังเลย อ่า นอนขดเหรอ เขาบอกขอเงินขอทอง ขอเงินขอทองเหรอ มีตังนี่อายุเท่าใดหนูก็จื่อบ่ได้เนาะค่ะ แต่เพิ่นสิเข้ามาเพิ่นสิบ่ดื้อ เพิ่นสินอนอย่างเดียวค่ะ เบิ่งสิจอบเบิ่งแมว สิตื่นบ่กวนปานนี้นะคะ โอ๊ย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 ตื่นแล้วแม่ ตื่นแล้วแม่ไปกินข้าวแน่ตา อืม ไปกินข้าวแน่ตา อันนี้ลูกรักพ่อ เพราะว่าเพิ่นบ่ดื้อ เพิ่นน่ะสิอ้อนเพิ่นมาเพิ่นก็สิเห็นพ่อนอนเนาะค่ะ เพิ่นก็สิไปนอนเอิกโลด พ่อก็เลยรัก เอ้อ กวนแล้วเดะนี่บ่ตื่นติ หือ บ่ตื่นติ หือ มีตัง เอ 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 บ่แม่นคนเด้ เอ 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 กุ๊ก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 จักกะจีจักกะจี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 บ่ตื่นอีกเด้อค่ะ โอ้ย อ้วน อ้วนของบ้าน อ้วนไม่ตื่นเหรอ โอ้ถีบ ถีบเลยเหรอ หางเพิ่นงอนะคะ หางมีตังยังงอ ปลายมันสิแข็งแข็งค่ะ แข็งแข็งงองอค่ะพี่น้อง นะ โอ้ย ถีบ ถีบ โอ้ย ถีบอีกแล้ว โอ้ย ถีบอีกแล้ว โอ้ย บ้านนี้ท่าใหม่แล้วค่ะ ท่าใหม่แล้ว แม่อย่ากวนนะสินอนนี่บัดติ แม่อย่ากวนนะสินอนนี่บัดติ หืม อืม เพิ่นมานอนอยู่นี่เพิ่นสิสบายค่ะ เพิ่นบ่คิดหยังหลาย เพิ่นสินอนอย่างเดียวบ่กินข้าวกินน้ำ โตคือใหญ่แท้ล่ะบุล่ะ แต่เวลาเพิ่นกินเพิ่นสิกินนะคะ แต่เวลาเพิ่น เวลาเราเปิดประตูอั่นไปเนี่ย เขาสิแล่นชิวออกไปเลยค่ะ พอมีอาหารเปียกเราก็สิเคาะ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 เพิ่นก็สิกลับมา แปลกอยู่เดะ ทำท่านำค่ะ มันแปลกอยู่เดะ สวัสดีครับ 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 กวนเด็กนอนครับ สวัสดีครับ กวนเด็กนอนครับ พี่น้องก็สิเห็นในคลิปอัน <coughs> คลิปสั้นเนาะค่ะ เอามาตั้งแต่เพิ่นส่ำกำปั้นเด็กน้อยอะค่ะ ได้ประมาณเดือน บ่ฮอดเดือนแหม ประมาณยี่สิบกว่ามื้อนี่ล่ะค่ะ เอาเพิ่นมา น้อยอีหลี เอามาคู่กันกับนับตังเนาะค่ะ โตคอลอเด้ เลี้ยงก็บ่เป็นบัดนี้แมว นมก็ให้เพิ่นเลียกินเองค่ะ เทใส่ถ้วยให้เพิ่นเลียกินเองเพิ่นก็กิน ใส่จุก เพิ่นก็บ่กินจุก <coughs> เพิ่นบ่กินจุก เพิ่นเลียเอานะคะ สองพี่น้อง ก็เลย อันนี้ถามว่า ครับ ครับ อันนี้เคยป่วยอยู่เทื่อหนึ่งค่ะ ตัวร้อนรอบหนึ่งเนาะ ตัวร้อน มีไข้เพิ่นก็นอนซมอยู่จั่งซี้แต่ว่ารู้เลยว่าเพิ่นบ่สบายเนาะค่ะ มาจับเบิ่งตัวเพิ่นร้องปื๊ดปื๊ด ปรากฏว่าอันนี้เพิ่นอักเสบเนี่ย เนี่ย อันนี้เพิ่นอักเสบเพิ่นกัดกันเนาะ เราบ่เห็นเนาะค่ะ เพิ่นก็นอนซมบ่กินข้าว ก็เลยพาไปหาหมอ สองมื้อเท่านั้นค่ะพี่น้อง ชื่นหมอกกอกแล่นเล่นคือเก่า นั่นล่ะค่ะ คือเพิ่นป่วย อืม ค่ะ แม่กวนติ แม่อย่ากวน แม่อย่ากวนนะ แม่อย่ากวนผมแม่ กวนแหน่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เล่นนำแหน่ เล่นคือกันกับแม่แหน่ โอ๊ย ถีบอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากช่องน้อยๆ กำลังสร้างใหม่เนาะค่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งแยงนำแหน่เด้อค่ะเด้อ มีตังนับตัง ถุงเงินถุงทองแมวบ้านหรรษาของเรานะคะ ฝากพี่น้องกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ แมวสี่ตัวหรรษาขี้ดื้อหลายพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเบิ่งหน้าเพิ่นน่ะ พุ่นน่ะ อ้วน ยิ้มหน่อย <laughs> เอฟ ซี พี่น้องเขามาเบิ่งอั่นแมวนะคะ ก็ขอให้พี่น้อง มีโชคมีลาภร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เป็นแมวเก้าชีวิตเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องร่ำรวยค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สิกวนเพิ่นเล่นต่อไปอีกดอกค่ะ อ่ะ ตื่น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  ตื่นแม่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ